วันนี้มาแล้วครับนี่ต้องบอกว่า เสือสุพรรณ
ใช่
เห็นไหมวันนั้นน่ะมาจาก วันแรกที่เข้าเลย
อ่า
เดี๋ยวเราพาไปชมก่อนวันแรกที่เข้ามาเป็นยังไงบ้าง
ก็อูซีจะ body shop บางเลนก็อูซีจะ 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 body shop บางเลน ดูไหนคงอยู่ดูไหนคงรักสิ่งนี้เป็นร้อยเราสิเราสิเอาไปไปที่ไม่อยู่พัทยาและไม่อยู่ขอนแก่นก็ตอนนี้ผมอยู่บางเลนอูซีจะ
เฮ้ย จิ๊บมึงเห็นคันนี้แล้วมึงต้องลองไว้มึงดูนี่มึงดูนี่
ร้องยังไงวะ
โอ้โหคือคันนี้ ไม่ใช่ว่าแค่ไทเกอร์ธรรมดาคันหนึ่งนะ
อือฮึ
คือใช้คำว่านางฟ้าสำหรับไทเกอร์เลยดีกว่า
ไหนนางฟ้ายังไงนะขอดูหน่อย
อ่ะดูภายนอกไปก่อนแล้วจะบอกเลยว่าคันนี้มัน ขุนทรัพย์จริงๆ เป็นไง
แต่ดูจากทรงแล้วมันสภาพแล้วมันน่าจะเดิมที่สุดเลยนะเนี่ย
คือ ทรงลุง
ใช่ดูดิเนี่ยคิ้วเขาสวยคิ้วกระจกหน้าเลยสวยหมดเลย
นะ ทุกอย่างดูแล้วคือใช้คำว่าสภาพแบบนี้รถ20กว่าปีอะยังคงอยู่สภาพนี้ได้เนี่ย
อ่า
มันก็ต้องขึ้นอยู่จากเจ้าของเก่ารักษารถยังไงใช่ไหมฮะแต่คันนี้เนี่ย
ใช่ ถูกต้องเลย
ภายนอกเนี่ยเราดูว่าสีโอเคนะ
อ่าฮะ
แต่มาดูครับนี่ ไฮไลท์เลย ไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอน เอาขึ้นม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 า
ขอดูหน่อยสิ มาพากล้องมาดูด้วยมา
คือ ไทเกอร์เนี่ยเราเห็นหลายคันแล้วนะ ไปดูเรือนไมล์หน่อยพี่ไปดูเรือนไมล์หน่อย
โหดูจากพวงมาลัยแล้วยังบิดไม่ได้พวงมาลัยยังบิดไม่ได้
เอาบอกเคล็ดลับก่อนบอกเคล็ดลับก่อนสำหรับใครที่กำลังอยากดูไทเกอร์หรือซื้อไทเกอร์
ฮะ อือฮึ
สักหนึ่งคันเนี่ย เคล็ดลับง่ายๆเลย จากภายในเนี่ยดูจากอะไรดี
ภายในเหรออันดับแรกอะดูแผงประตูก่อนเลย แผงประตูส่วนมากตรงเนี้ย จะย้วยจะแตกหมดแล้ว
จะย้วย ครับ
เพราะว่าอาจจะเท้าบ่อยหรือว่าอาจจะเป็นน้ำเข้าจากด้านนอกมาหรือว่า
อ๋อเพราะแผงเนี่ยมันเป็นไม้อัด
มันเสื่อมอายุของมันเองแหละแต่คันนี้เนี่ย ยังแน่นอยู่ ยังไม่มียุบยังไม่มีแตกอะไรเลยแต่แค่ผ้าย้อยๆผ้ายืดๆแต่ก็ถือว่าหายาก
ดูดิเบาะเนี่ยหนังเนี่ย
นี่
ไม่ขาด
ปีกเนี่ยไม่ขาดเลยแม็กไลท์นี่ไม่แตกเลย แล้วก็
เจ้าของใส่ผู้หญิงตัวเล็ก
ไม่น่าละมั้ง
ไม่น่า
มาดูเรือนไม้ดีกว่ามาขอดูหน่อย
โอ้โหดูกันใกล้ๆเลยครับ
เฮ้ย
เป็นไง กรี๊ดไหม
70,300 กว่ากิโลเองเหรอ
ใช่คือเพิ่งขึ้น 70,000
โอ้โห
รถ20กว่าปี
เฮ้ยวิทยุเดิมหมดเลยทุกอย่างอะเนี่ย
ดูเทปดูเทปดูเทปเด็
เนี่ยดูโอ้โหนี่ ตอนนี้จะฟังก็หาไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยว ดูยุคที่จะฟังนะ
จะฟังก็หาไม่ได้แล้วตอนนี้
โดมปกรณ์ลำมอสเห็นไหมมันต้องยุคนั้นเห็นไหม
หาไม่ได้แล้ว
ผมบอกแล้วครับว่า นางฟ้าจริงๆคันนี้
โหสวยจริง
อันนี้เราไม่ได้มารีวิวขายนะอันนี้คลิปนี้ไม่ได้รีวิวขายนะครับ
ใช่ ไอ้ลูกค้ามาทำใช่ไหม
ใช่แต่ผมต้องแจ้งเลยครับ
โอเค
ลูกค้ามาทำ
อือฮึ
นะครับลูกค้าบอกอยากได้สีอยากได้ช่วงล่าง
อ่า
เราต้องบอกว่ามีการแนะนำสีดีอยู่ไม่จำเป็นต้องทำครับ
ใช่ คันนี้สวยอยู่อย่างสภาพยังสวยอยู่
สีดีไม่จำเป็นต้องทำช่วงล่างดีไม่จำเป็นต้องทำ
ดูจากสติกเกอร์เนี่ย
ไม่เขาบอกสีดีช่วงล่างดีไม่จำเป็นต้องทำเอากลับไปเลย
เอากลับเลย
<laughs> ก็คันนี้นะครับช่วงล่างเนี่ย ลูกค้าอยากเปลี่ยนสเต็ป
อ่า
มาเป็นยก2นิ้ว
อ่า
โดยการที่ เรียกว่าเป็นทรงพิมพ์นิยม
อ่า โอเค
ลูกค้าก็เลยนี่ฮะเราแนะนำ guideline ไปแล้วลูกค้าเลือก สั่งยางมาเองเลย
อ่าไม่มีปัญหาครับมี
ล้ อเป็นเบลเล่ -25
อ่า มีอะไรอยู่จัดมาได้
ใช่อันนี้คือ
อืม
ไม่จำเป็นต้องซื้อกับเรา
ใช่
ซื้อมาให้ผมก็ใส่ให้
ใช่ ใช่
นะอันนี้เขาเรียกว่าใจแลกใจ
อ่า
แน่สีสวยก็ไม่ต้องทำเราก็มาสเต็ปช่วงล่างเหมือนเดิม
ใช่
คันนี้ครับดูจากเบื้องต้นดูจากด้านหน้าแล้วอะโหเห็นจากสภาพรถแล้วผมบอกเลยครับว่าพิมพ์นิยมคันนี้จะต้องออกมาแบบหล่อๆได้เลย
ใช่ครับ
นะครับช่วงล่างคันนี้ก็จัดเป็นชุดยก2นิ้วเต็ม
เป็นสเต็ปยกสองอืม
บอกลูกค้าว่ามีปีกนกมีโช้คมีนู่นทุกอย่างจนเขาบอกว่ามีอะไรใส่ได้อีกไหม
เอาคร่าวๆหน่อยบอกหน่อยว่าสเต็ปยกสองของเรามีอะไรบ้าง
สเต็ปยก2นะครับก็เริ่มต้นตั้งแต่ปีกนก 4WD
ปีนกยก
ดอกเพา
ดอกเพลา
โช้คก็มีให้เลือกครับตั้งแต่ทุกแบรนด์เลยดีกว่า
อ่าอยากได้แบรนด์ไหนบอก
สั่งได้ แต่ถ้าอยากนุ่มเป็นสเต็ปเรา
อืม
กระซิบมาครับมีอีกแบรนด์หนึ่งที่แบบ
ใช่
เราใช้แล้วเราโอเคนะครับชุดหน้าก็จะประมาณนี้แล้วก็ชุดหลังนะครับยกโดยแบบไม่ใช้ก้อนหนุน
อ่า
เราก็จะใช้เป็นแหนบยก โอแมนนะครับแล้วก็ชุดโช้คหลังเนี่ยใช้เป็นของอะไรดี
โอแมนครับ โช้คหลังก็เป็น Profender
ครับ
เป็นตัวปรับแปดก็ได้หรือจะเลือกเป็น mono ก็ได้ อ่า
แล้วก็ใน stage ช่วงล่างเนี่ยทีแรกลูกค้าบอกว่างั้น
อือฮึ
body ไม่ได้ทำแล้วเอาช่วงล่างเป็น 100% ได้ไหม
อ่า
เราก็เลยแนะนำครับไม่จำเป็นครับไม่ต้องถึงขนาดนั้นครับ
ใช่ ใช่ครับ
เอาแค่ stage หนึ่งในราคา
สเต็ปหนึ่งก็พอ
15,000 บาท
ใช่
คุณก็จะสวยได้แล้วแต่ 15,000 บาทเราต้องแจ้งก่อนนะครับไม่รวมค่าอะไหล่
ใช่ครับ อันนั้นเป็นค่าแรงของเรา
ถูกต้องเป็นค่าแรงในการทำ
ครับ ค่าอะไรก็ แยกต่างหากทั้งหมดเลยใช่ครับ
ใช่อันนี้ก็เท่ากับว่าจะเข้าใจง่ายนะครับก็
ใช่ครับ
ฝากอีกหนึ่งคันครับต้องบอกว่าคันนี้ขอตั้งชื่อว่านางฟ้าสุพรรณแล้วกันนี่ยังไง
อือหือ สวยจริงๆ
คือมาจากสุพรรณ
สภาพดีจริงๆคันนี้
สภาพดี เอาเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องหน่อย โอ้โหเป็นไง
เนี่ยเดิมจริงอ่ะ
เดิมดูดิเดิมหม้อน้ำจะแตกแล้วเนี่ย
หม้อน้ำต้องเปลี่ยนนะคันนี้
เดิมยันหม้อน้ำดูเดี๋ยวหม้อน้ำจะระเบิดแล้วอะคือหม้อน้ำใครจะแตกรายงานพวกนี้รีบครับรีบโทรมาหาเราครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนหม้อน้ำให้
ใช่ หม้อน้ำเปลี่ยน ใช่ครับ อ่า
<laughs> ก็
แล้วก็อาจจะเปลี่ยนชุดไฟหน้าด้วยมั้งคันนี้
เปลี่ยนหมดเลยเปลี่ยนหมดเลยในสไตล์แบบนั้นเขาบอกว่าสีไม่โดนแล้วไปโดนอย่างอื่นแทนก็เต็มที่ครับจัดให้เต็มที่
ชุดไฟหน้าด้วย อืม เนี่ยสวยมากเลยคันนี้สวยจริง
ครับก็หลังจากที่เห็นจากภาพวันแรกนะครับวันนี้เราได้มาสานต่อในรถคันนี้
อือฮึ ครับ
ที่เราได้บอกว่าเรือนไมล์ 70,000 โล ใน body เนี่ยโอ้โหเห็นแล้วแบบ นี่บอกเลยอ่ะสีไม่ได้ทำนะ
สีไม่ได้ทำแค่ชุดล่างเฉยๆคิ้วล้อ4อันทำให้มันเก็บรายละเอียดให้มันดูดีขึ้นแต่ยังคงสภาพสีเดิมอยู่
งานสี ใช่ทำแค่งานคิ้ว ถูกต้อง คือ คันนี้การันตีเลยคือเช็คสีเหอะสีก็ต้องออกมา 100% เพราะว่าสีเดิมมันสภาพดีมากนะครับคันนี้เดี๋ยวผมมาเล่าตั้งแต่ชุดหน้าเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงเรื่องช่วงล่างนะวันนี้เดี๋ยว
ใช่ สีเดิม มา ได้
จัดเรื่อง body ให้
ไหลไป
นะครับคันนี้ชุดไฟหน้านะครับเราใส่เป็น IPF นะครับ ตัวนี้เป็นมีตัวตัดเลนด้วยนะครับแล้วก็ชุดเบ้าไฟเป็นของแท้
ใช่ อธิบายตัวตัดเลนส์นิดนึงนี่ข้างล่างใช่ไหม
นี่ตัดเลนล่างอันนี้ตัดไปเพื่ออะไร
อันนี้มันเป็นเหมือนมุมหักเหของแสงคือด้านล่างสามารถแบบส่องใกล้ๆได้หรือว่าส่องแบบแนวหลุมได้อะไรพวกนี้
อ๋อ คือปกติมันอาจจะเป็นเลนตรง
เขาออกแบบมาแบบนั้นเลย
เพื่อหักมาเนี่ยเราก็ฉายเห็นข้างล่างได้เยอะ
ใช่ให้มุมมองกว้างมากขึ้น
นี่คือข้อดีนะครับของสำหรับ IPF นะครับ
แล้วเห็นน้อยมากเลยนะ
ไม่ค่อยมีมารุ่นเดียวแล้วหมดแล้ว <laughs> นะครับชุดเบ้าไฟกับชุดหน้ากระจังชุดนี้เป็นของแท้นะครับเราเลือกใช้เป็นของแท้หมดเลยนะครับก็จะได้หน้าตาหล่อๆแบบนี้
ครับ ใช่ ใช่
นะครับคันนี้ ห้องเครื่องไหมห้องเครื่องไหม
ห้องเครื่องเอาหน่อยก็ได้อะ
ห้องเครื่องสักหน่อยนึง
ห้องเครื่องอาจจะดูภายนอกอาจจะ
ห้องเครื่อง
standard
ครับ
เพราะรถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่เดิมๆ
ใช่
คันนี้ก็มีการ
จริงๆเราจะ รีวิวให้เหมือนกันหมดนะครับคันนี้ห้องเครื่องเนี่ย คัน เครื่องคันนี้เป็นเครื่อง 2,500
ใช่ 2,500 รถเดิมๆจะเจอปัญหาโดยอาการที่วิ่งไม่ออกอืด
เรา ใช่ เราใส่ล้อแล้วใส่อะไรแล้ววิ่งเสร็จปุ๊บโทรหาลูกค้าเลยคำแรกว่าตอนขามาเป็นแบบนี้ไหมครับ
ใช่แต่ผมว่าเป็นแน่นอน
เขาก็บอกว่า
เพราะเราลองขับเบาๆดูมันใช่เลย
คุณหนุ่มบอกว่าขับมาก็อืดครับผมตั้งใจจะทำอยู่แล้วเราก็เลยได้โอกาสครับคันนี้เรามีการไปเช็คหัวฉีดเช็คปั๊มนะครับเปลี่ยนชุดแยกชุดระบบน้ำมันที่ในเครื่อง
ครับ ใช่ ใช่ ใช่
2,500 ที่เคยเจอปัญหาเรื่องมันอืดถึงจะไม่น้อย
ใช่
ปัญหาแบบนี้ก็เป็นไปได้ครับ
ใช่ครับมันอาจจะผ่านมาหลายปีอาจโดนน้ำมันมาหลายๆอย่างทำให้หัวฉีดสกปรกหรืออะไรก็แล้วแต่
ใช่ นั่นแหละ
เราก็ทำการแบบให้เครื่อง 2,500 เนี่ยสมบูรณ์ในตัวมันมากที่สุด
เราก็มีการเช็คหัวฉีดเปลี่ยนชุดหัวฉีดเป็นของบอสนะครับชุดใหม่หมดเลยแล้วก็เบอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเบอร์ใหญ่กว่าเดิมเขาเรียกว่าขับสนุกกว่าเดิม
ใช่ครับ เป็นเบอร์ทำให้คันเร่งตึงขึ้น แล้วก็มีชุดระบายความร้อนก็คือเปลี่ยนเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมแล้ว
นะครับ เราใช้เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมบังลมอลูมิเนียมหมดเลยนะคือหมดปัญหาเรื่องแตกเรื่องหักนะครับอันนี้เรื่องกรอบเนี่ยหมดปัญหาได้แน่นอน
ใช่ครับทั้งชุด ใช่ครับ
คันนี้ห้องเครื่องเนี่ยเราก็จะเน้นสไตล์เดิมๆประมาณนี้ห้องเครื่องแผ่นกันความร้อนเปลี่ยนใหม่
เดิมใช่ครับ
นะครับ
ถ้าจะดูไม่ออกเลยนะว่ามันแบบเดิมจริงๆคันนี้
คือคันนี้เดิมอันไหนเดิมเราก็จะเก็บไว้ให้ นะครับไปดูถึงด้านข้างครับ ด้านข้างคันนี้มีการติดฟิล์มใหม่รอบคัน
อือฮึ
เน้นเป็นดำนะครับลูกค้าต้องการเย็น
ใช่ เพราะฟิล์มเก่ามันก็หมดอายุแล้ว
ใช่ครับ
เราก็ติดใหม่
กระจกมองข้างมือเปิดนะครับตัวนี้เราเลือกใช้มาเป็นสีดำของกันกระแทกนะครับตัวนี้มันก็เหมาะสำหรับการที่แบบคนที่
นี่ ใช่ครับใช่ครับ
เบื่อโครเมียมเดิมที่มันเก่าแล้ว
ใช่เพราะว่าโครเมียมเดิมมันมีอาการมีการลอกหรือมีการอะไรพวกนี้มีสนิม
มีขี้กากมีจุดเขียวๆ
มีขี้กากขึ้น
ก็เลยตัดสินใจพ่นไม่ต้องเปลี่ยนครับอันนี้ไม่แพงด้วย
นี่ ใช่ ก็ดูดีขึ้นใช่
คิวรี่น้ำเปลี่ยนใหม่
นี่ครับตัวนี้คือสำคัญเลยนะ
ใช่ครับ
ของการทำรถนี่
นี่แหละ
คิวดิดน้ำทั้งหมดใหม่แล้วมันดูรถมันดูสะอาดดูคลีนสวย
ใช่ ผมให้ดูภายในหน่อยเห็นไหม นี่
ภายในรถ 70,000 โลเป็นไง
เรายังไม่ได้ทำอะไรนะเขาดีมาอยู่แล้ว
ใช่สวยภายในคันนี้เดิมแค่ทำความสะอาดเฉย
ให้ทำความสะอาดเฉยเลยคืออย่างอื่นลูกค้าได้รถดีอ่ะมันก็มีเสน่ห์
เนี่ยเดิมจริง ใช่
นะครับอ่ะ
มา
เติมต่อครับชุดหลังเราจัดชุดหัวเตียงของ Toyota แท้
ตัวนี้หัวเตียงโตต้าแล้วก็
นะครับ Toyota แท้เนี่ยที่เราจะบอกว่า Toyota แท้แล้วทำไมไม่ใช่ของ Tiger หรอไม่ใช่ของอะไรหรอคือ Toyota แท้นะครับดูจากหัว
ใช่
ดูจากรอยเชื่อม
แต่จริงดูจากรอยเชื่อมและเนื้องานก็รู้แล้ว
ถูกต้อง นะฮะ
แข็งแรงแน่นอนแต่ว่าในการยึดแบบเราโดยใช้วิธีการยึดน็อต
ครับ ครับ
ก็เขาเรียกว่าเอาแบบประดับแล้วกันแต่ถ้าเกิดต้องการมัดของจริงๆหรือว่ายึดจริงๆต้องในการแบบเชื่อม
เชื่อมอันนั้นดีกว่า
ใช่ครับ
แล้วก็มีการเปลี่ยนแม็กไลเนอร์นะครับใช้เป็นของ Aero แล้วเราก็มีการตัดขอบให้
ใช่
เน้นโชว์ความสวยงามนะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ออกแนวแบบกึ่งๆวัยรุ่นหน่อย
เนี่ยสีเดิมเลยคันนี้เปลี่ยนใหม่
นะครับด้านหลังคันนี้ไม่มีอะไรมากครับ
ครับ
ชุดไฟเบรกใหม่ติ๊กเกอร์ที่มันเสื่อมสภาพ
เหมือนเดิม
เปลี่ยนให้ใหม่ครับ
เหมือนเดิมเลย
นี่ก็ ถือว่า ในเรื่อง body เนี่ยจบแล้วงั้นอธิบายในเรื่องช่วงล่างต่อครับทำอะไรบ้าง
ช่วงล่างเหรอ เดี๋ยวเราไปชมช่วงล่างดีกว่าว่าเราทำอะไรบ้างไปดูกันครับ
Go Body Shop Bang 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 Go Body Shop Bang.
นะครับคันนี้ใช้เป็นโช้ค mono นะครับหน้าเป็น mono หลังเป็นปรับ8นะครับตัวนี้เป็นสายแยกนะครับเพราะว่าเราจะเน้นโชว์นะเน้นโชว์ตรงข้างซุ้มผมว่ามันสวยดีนะครับแล้วก็ชุดแหนบใช้เป็นแหนบยกของ Oman นะครับคันนี้เป็นแหนบยก Oman ชุดเต็มเลยนะครับบูทเป็นบูทยูนิเทนด้วยของ Oman อันนี้ แนะนำครับถ้าใส่ชุดนี้ความสูงเนี่ยจะไม่ซุดไม่ต่ำแน่นอนแล้วก็ขับดีนะครับอ่ะจะได้แนว firm ๆมาถึงในชุดลูกหมากนะครับคันนี้ใช้เป็นลูกหมากของเจ็ตนะครับไล่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดอันนี้ยกชุดเลยครับต้องบอกว่าขับดีแน่นอนดีกว่ารถเดิมรับประกันนะครับอ่ะช่วงล่างขับดีแล้ววิ่งดีแล้วนะครับก็มาเจอชุดจานเบรกนะครับจานเบรกเราใช้ TRW นะครับตัวนี้ นะครับแล้วก็ด้วยประกบกับชุดผ้าเบรก Nectar Pro นะครับตัวนี้ก็ผมว่า match เดียใส่ไปหลายคันแล้วรู้สึกว่าชอบในเรื่องการเบรก นะครับนี่มีชุด free lock ด้วยเดี๋ยวเราจะบิว free lock ให้ใหม่ นะครับรถไทเกอร์ อายุเยอะยางกันฝุ่นเพลา4อันจับเปลี่ยนหมดครับชุดลูกหมากกันโคลงบูทกันโคลงพวกนี้เปลี่ยนหมด นี่แล้วเห็นไอ้พวกเงินเงินทองทองพวกนี้ไหม คือชุดนี้ครับ ใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็น stage หนึ่งในการทำช่วงล่างนะครับ เห็นแบบนี้แล้วก็ต้องบอกว่าทุกอย่างในการทำอ่ะเราไล่ทำใหม่หมดเลยน็อตทุกตัวนะครับเท่าที่ทำได้คือไล่ทำใหม่หมดเลย ชุดกระโหลกเพลาหน้านะครับอันนี้เรามีการปัดเงาให้ใหม่ ให้รู้สึกว่าแบบมันเหมือนของใหม่อะครับ ชุดนี้กระโหลกเพลาหน้าชุดนั้นจะเป็น ตัวล็อกยางอะไหล่นะครับแล้วก็ เมื่อกี้บอกชุดหลังไว้แล้วเนาะในเรื่องความสูง
ชุดหลังใช่อันนี้มีด้านหน้าแล้ว
มาถึงในชุดหน้านะครับเราเลือกมาเป็นตัวดอกเพลานะครับใช้ดอกเพลาของ CWD นะครับปีกนกยกคู่หนึ่งนะครับชุดนี้จะมาครบเลยครับคือใครอยากยกแบบ2นิ้วเต็มๆเนี่ย ชุดนี้มาครบแล้วก็ จะประกบชุดหน้าให้ความสวยงามก็จะมีกันแข้งนะครับตัวนี้จะเป็น กันแข้งเป็นงานสร้างขึ้นของเราเองนะครับมีความหนาแล้วก็
เป็นอลูมิเนียมนะ
เป็นอลูมิเนียมครับมีความหนาด้วย หนากี่มิลเนี่ย
4 มิล
4 มิลนี่ แล้วก็ มีปีกเข้ารูปผมว่าสวยนะฮะแล้วก็ใช้งานได้จริง
ใช่
นะครับชุดนี้จบแน่นอนอ่ะไปถึงชุดถ้อยเสีย นะครับคันนี้เป็นท่อไอเสียตรงรุ่นนะครับท่อไอเสียตรงรุ่นของไทเกอร์นะครับรุ่นนี้มีทั้งหมด4ชิ้นเลยเนี่ยดูดิ มีตั้งแต่หลังเทอร์โบ นะครับชุดนี้จะเป็นหลังเทอร์โบ นะครับมาถึงหม้อพักกลางมาหลังเทอร์โบมาข้ออ่อนแล้วก็หม้อพักกลาง แล้วก็มาชุดท่อนปลายนะครับตัวนี้เป็นตรงรุ่นของ D4D เลยนะครับ
ใช่อันนี้เป็น
เราเลือกใช้เป็นงานของ JTC ด้วย
JTC แล้วก็มีปั๊มแบรนด์ด้วย
ใช่
เป็นโซต้า D4D
ตรงรุ่นเลย นะครับ อ่ะมาถึงในชุดนี้นะครับก็เรายังมีการรื้อช่วงล่างทำ stage หนึ่งนะครับเราก็จะเอาพวกอุปกรณ์พวกนี้ครับ
เป็นใช่ครับ
มาเขาเรียกว่าพ่นเป็นชิ้นๆเห็นไหมครับดูดิ
ใช่มันจะได้เขาเรียกว่าทั่วทั้งอัน
รายละเอียดนอกในเนี่ย มันจะได้ทั่ว นะครับก็อาจจะ
ใช่ครับ
เสียเวลานิดนึงแต่ผมว่าเป็นผมก็
ไหนๆถอดแล้ว
ใช่
ถอดแล้วเราก็พ่นเลย
ผม
แต่ที่ไม่ได้รื้อเพราะว่าแคสซีเนี่ยแหละจะไม่ได้รื้อจะเป็น
ถูกต้อง แค่แตกต่างกับการทำ 100% คือเชสซีต้องถอดมาปั่น
ใช่ครับ ใช่ไอ้พวกนี้เท่ากับเกือบ 100% เลยนะ
ใช่เกือบเลยยิ่งทำไปทำมาแล้วขั้นตอนการทำเหมือนกันเลยนะแค่แตกต่างในการปั่นสนิมอย่างเดียวเองดูดิกระโหลกเพลาหน้าเห็นไหม
ใช่ครับ นี่ครับ
เนี่ยเสียเวลาพอกัน
ใช่
นะครับ
โอเค
ก็เดี๋ยวต้องไปรอติดตามชมในตอนที่ เราประกอบเสร็จ เป็นคันนะครับสำหรับไทเกอร์สุพรรณคันนี้นะครับประกอบเป็นคันแล้วเดี๋ยวรอดูครับว่าออกมาจะสวยงามแค่ไหน
ไหนแล้ว
ถึงไหนอะยังอยู่ที่เดิมเลยไม่ได้ไปไหน
ไกลแล้วไกลแล้ว
ใกล้แล้วนะ
ใช่นี่
อ่ะ คันนี้ ต้องบอกว่าตอนที่เราประกอบเข้าไปนะ
ใช่
เราก็มาไล่รายละเอียด ถือว่า
ได้ประกอบน็อตทุกจุดแล้วเกือบจะ90%
ใช่
แล้วเกือบ100แล้ว
ดูจากอุปกรณ์ที่ใส่ไปเนี่ยตั้งแต่ดอกเพลา
ใช่
เห็นไหมฮะดอกเพลาก็จะเห็นได้ชัดนะ ดอกเพลาโช้คนะครับ
โชค
ตัวนี้เป็นโมโนเนาะ
ใช่ตัวนี้เป็นโมโน
เป็นหน้าโมโน
แล้วก็ยางหุ้มยางกันฝุ่นเผาเปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่าง ลูกหมากทุกอย่างนี่ทุกจุดเปลี่ยนใหม่หมดนี่แน่นๆเลย
คือทีแรกที่วางกองไว้เนี่ยเราอาจจะมองไม่ชัดอันนี้ถ้าเราเห็นจริงๆแล้วเนี่ยมันจะใหม่ทุกจุดเลย
ใช่ครับใหม่ทุกจุดเลย
นะครับใหม่ทุกจุดเลยเห็นว่า
แล้วก็
เขาเรียกว่าไงอ่ะมันพร้อมใช้งานดีกว่า
ใช่ครับก็คือช่วงล่างแบบ
นะครับ
บูทแบบยุคปี 2000 อีกครั้งหนึ่ง
อ่ะไปดูด้านข้างอยากเห็นสีเทาๆฝั่งโน้นอ่ะ
มา
เขาเรียกว่าอะไรนะปีกนกยกเหรอ
ปีกนกยก
โอ้โห
อันนี้ก็จะใส่ปีกนกยก นี่ up step ขึ้นมา
อันนี้เนี่ยสำหรับข้อมูลคนที่กำลังสนใจในเรื่องการยกเนี่ย
ครับ
ปีกนกยกตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรดีกว่า
เอาสำหรับรถ torsion bar torsion bar ก่อนก็คือเป็นปีกนกเนี่ยเป็นตัวเป็นมี
ครับ
arm torsion bar เป็นเหมือนสปริงแทนสปริง
อ่า
เราถ่ายปรับองศาเพื่อที่จะให้รถมันไม่ต้องเค้
อ๋อ
นในการขันให้สูงมากขึ้นมันก็จะช่วยในความ
อ่า
กระด้างลดน้อยลง
คือสมมุติถ้าเป็นงานสปริงเป็นแบบสปริง
ก็คนละแบบกัน
สมมติถ้าเป็นแบบสปริงเราก็เขาเรียกว่าการขันเกลียวขึ้นไปให้มันเยอะ
ใช่ใช่ครับ
มันก็จะเค้นค่าสปริงอันนี้ก็จะเหมือนกัน
ในการรับน้ำหนักใช่มันคนละอย่างกันกับ torsion bar แบบนี้
อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็นี่จานเบรกใหม่หมดเลยเนี่ย
จานเบรก TRW ครับนี้
โอ้โห
แล้วก็เป็นผ้าเบรกเนกเตอร์
นี่
ลูกนี้
ปรับให้เลี่ยมขนาดนี้เลย
ใช่ครับแล้วก็จะมี
เดี๋ยว
drop กันโคลงด้วย
อ๋อ
drop กันโคลงลูกบูทกันโคลงก็จะเป็นยูนิเทนหมดเลย โอเค
นี่สภาพแบบ ที่บอกว่า body นางฟ้าใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวช่วงล่างนี้ยิ่งกว่านางฟ้าอีก
อันนี้ ใช่ครับ
ข้างหลังเสร็จยัง
ข้างหลังเสร็จแล้วไปดูก่อนนะไปใกล้ๆแล้ว
ไปดูข้างหลังหน่อยไป
ตอนนี้เรามาดูด้านหลังนะครับตอนนี้ก็ใกล้แล้วเหมือนกันมานี่เริ่มจากโซ่ก่อนเลยโซ่รถยางอะไร นี่
คือเนี่ยทำไปก็ไม่เห็น
เห็นมันไม่เห็นก็ต้องให้มันใหม่ทุกจุดอ่ะ
โหทำไปเพื่ออะไรอะทำไปก็ ยางอะไรก็โดนรัดอยู่แล้วอะ
เขาเรียกว่า เก็บรายละเอียดไง
อ๋อ
เป็นแบบนี้ นี่ก็อย่างเช่นพวกตรงเตงใช่ไหม
ครับ
เราก็บิวใหม่หมดแล้วก็บูทเป็นยูนิเทนหมดแม้กระทั่งขาจับท่อ
ไอ้บูธอันนี้ที่ทีแรกที่มันอยู่ในถุง ARB ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋อมันเป็นยูนิเทนแบบนี้เลย
เป็นยูนิเทนแบบนี้เลย ก็ขาจับท่อทุกอย่างเราก็บิวใหม่หมดเลย
อ๋อ แทบมองไม่เห็นเลยนะ
แต่ก็ต้องทำใช่ครับเพราะ
อุปกรณ์พวกนี้ แทบมองไม่เห็นเลย
เรารู้แล้วเราพยายามทำให้ทุกจุดเท่าที่มันที่จะแบบไม่เห็นก็ต้องใหม่
ใหม่ได้
แล้วก็แหนบคันนี้ใช้เป็นแหนบยกแหละอย่างที่บอกโอแมน
แหนบยกของโอแมก็จะมีบูธมีทุกอย่างให้ครบเลย
แหนบยก ใช่ครบชุดนี่
อันนี้นี่บอก ความรู้เคล็ดลับหน่อยดีกว่า
ครับ
สำหรับคนที่ไม่อยากเปลี่ยนแหนบอันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าเพราะอะไรถึง
อือฮึ
อยากยกสูงแต่ใส่ก้อนหนุนแล้วมันติดปัญหา
อ่า
อันนี้บอกคร่าวๆให้ฟังหน่อยดีกว่า
อ่า เวลาวิธีเราใส่ก้อนหนุนขึ้นไปใช่ไหมครับ
ครับ
แหนบตัวนี้มันก็จะไปยันกับสายเบรก มันก็จะสูงขึ้นมาโดนสายเบรก
อ๋อคือสมมุติถ้าเราหนุนเนี่ย
เห็นไหม ไป ถามว่าหนุนได้ไหมหนุนได้มันมีวิธีแก้แหละ
ถ้า อ่า มันก็มีวิธีแก้เหมือนกัน
ก็คือหนุนขึ้นมาแหนบก็จะไปโดนกับสายเบรก
อ๋อ
มันก็จะไปล้างกับสายเบรกแบบนี้
อ่า
เราก็ต้องแก้ด้วยวิธีการต่อขาตัวนี้ขึ้นมาต่อขาที่นี้มามันก็จะจุดต่อก็จะเยอะ
อ๋อจุดต่อเยอะ
ใช่แต่ถ้าเราเปลี่ยนแหนบใหม่มันก็ได้ feeling ที่นุ่มนวลขึ้น
อ่า
แล้วก็ สาแหรกตัว U ก็ไม่ต้องยาว พวกสายเบรกก็รอดเหมือนเดิม
ก็เท่ากับว่ามันก็จะได้ตามตำแหน่งเดิม
มันก็ ไม่ต้องดัดแปลง
ไม่ต้องดัดแปลงอันนี้คือข้อดีของการเปลี่ยนแหนบแต่ก็แหนบราคามันก็
โอเค ข้อดีของมัน แต่อาจจะสูงกว่าในก็ลองใช่ครับถามว่ายกสูงในวิธีสองวิธีมันไม่ผิดอยู่แล้ว
ค่อนข้างจะสูงกว่าในการหนุน ใช่ใช่อันนี้แล้วแต่สำหรับคนที่
แล้วแต่ ความถนัดแล้วแต่ต้องการของลูกค้า
ใช่ เรื่องราคาเรื่องอะไรเนี่ยมันก็แตกต่างกันอยู่เยอะเหมือนกันแต่อันนี้เป็นความรู้แล้วกันเนอะ
ใช่ครับ ใช่ ไหลต่อมาดูพวกอุปกรณ์พวก ที่เราบิ้วใหม่ก็คือเป็นพวก ตัวดึงเบรกมือแม้กระสายเบรกมือเราก็เปลี่ยนใหม่นะ
ครับ อ๋อนี่สายเบรกมือเปลี่ยนใหม่หมดเลย
แม้กระทั่งน็อตแต่ละจุด3ทางเบรกทุกอย่าง
นี่เหรอพวกนี้
เราเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อ๋อ เนี่ยแหละมัน
บิ้วใหม่หมด
รายละเอียดรถอะ ตามหลังแล้วมันสวยอะมันสวยพวกนี้นะ
ใช่ครับ
แล้วเราไปถึงอุปกรณ์เห็นไหม
รามยางถังน้ำมัน
ชุดถังน้ำมัน เนี่ยดูดิ
น็อตถังน้ำมันยึดเราก็พยายามทำให้หมดทุกอย่าง
โอ้โห
ใช่ครับ
คือ ถ้ามองเจาะลึกๆจริงๆแล้วมันจะสวยนะ
นี่ ทางน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายน็อตเติมน้ำมันเฟืองท้ายนี่ทำให้ใหม่หมดเลย
นี่คือเสน่ห์ของการ
ใช่
restore แล้วกัน
ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็คันนี้ชุดช่วงล่างเนี่ย
โช้คปรับ8
เอาไว้งี้เหรอ
ไม่ใช่ไว้ซุ้มล้อหลัง
อ๋อเอาไว้ข้างๆนะ
โอเคเดี๋ยวไว้ไปรอ
อันนี้ก็จะเป็นชุดปรับ8ระดับนะครับก็เพิ่มความนุ่มอีกสำหรับได้แหนบแล้วชุดหลังนี้ก็เต็มๆเลย
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่
นะเดี๋ยวต้องไปรอชมเนอะ
ตอนเสร็จว่ามันจะสวยงามแค่ไหนจะโดนใจใครบ้างไป
3 days later.
จะใช้คำว่าพิมพ์นิยม
พิมพ์นิยมในสเต็ปยก2
นะครับ พิมพ์ เพราะว่าเจ้าของคันนี้ตั้งแต่เกริ่นที่อาทิตย์แรกแล้วเจ้าของจัดล้อจัดยางมาให้
ครับ
สเปคที่ต้องการก็คือออฟเซ็ต -25 ยาง
ใช่
2657 56
ตามที่เราเคยพูดไว้
ก็ทรงสวย
ครับ ก็คือทรงจะออกแบบพอดีซุ้ม
ทรงสวย ครับ
มาล้อไม่หุบแล้วไม่ยื่นจนเกินไป
นี่
ดู fitment สวยๆ
ใช่ใช่ก็ถือว่าโอเคอยากเห็นมุมมองข้างหน้าหน่อยสำหรับคนที่ คือรถยก2เนี่ยโอเห็นใส่กันแข้งด้วย
คันนี้ก็บอกแล้วรถมันสูงขึ้นใช่ไหม
ครับ
ช่วงล่างเราสวยแล้วอ่ะเราก็อุปกรณ์พวกเขาเรียกว่าอุปกรณ์ที่ต้องใช้ดีกว่าก็มีพวกกันแข็งอลูมิเนียม
ครับ
จริงๆแล้วข้อดีของมันก็คือดูทำให้รถดูสูงขึ้นนะแล้วก็เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักเบา
ครับครับ
ขายึดตรงรุ่นของไทเกอร์เลย
โอ้โห
เราสร้างมาโดยเฉพาะ
คันนี้ทุกอย่างนี้คือโหเห็นแล้วแบบ
ใช่
เลี่ยมเลยอะใหม่
ใช่อยากให้ดูทรงเนี่ยสเต็ปเป็นประมาณนี้ยก 2 อ้าวมา
ขอดูข้างหลังอีกทีได้ไหม เดี๋ยวบางคนจะ หาว่ามันมีอะไรบ้างนะสำหรับที่ใส่ไปดูด้านหลังหน่อย
ครับ อ่ะด้าน
ด้านหลังคันนี้มีอะไรบ้างครับ
หลังคันนี้สเต็ปยกก็คือใส่แหนบยกเลย เป็นโอแมน
ครับ
แหนบทั้งชุดทั้งบูททุกอย่างครบทุกอย่างแล้วก็มีการบิวช่วงล่างเหมือนเดิม
ครับ
แล้วก็มีท่อไอเสีย อันนี้ตั้งแต่เขาเรียกว่าหลังเทอร์โบเลย
ครับ
เป็นแบรนด์ JTC เป็นเขาเรียกว่า ไร้รอยเชื่อมเป็นดัด CNC
ไร้รอยเชื่อม
ใช่ครับเสียงจะออกนุ่มๆเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง
เสียงไม่ก้าวร้าวอ่ะเขาเรียกว่าเรียบร้อยเรียบร้อยเลยดีกว่า
ใช่ ขับใช้งานได้สบายๆแล้วก็มีโช้คที่ข้างหลังเนี่ยที่เน้นเป็นแบบปรับได้
ใช่ อ๋อ
เป็นปรับ8ระดับของ Profender
อันนี้เป็นปรับ8ด้วยโอ้เนี่ยมันจะสวยแบบนี้เนอะ
ใช่มีของ ใช่ครับมันก็จะดูมีของหน่อย แล้วก็ใช้งานได้จริง
ต้องบอกเลยครับว่าสำหรับคันนี้นี่เป็น ที่เราได้เกริ่นในทีแรกก็คือ นางฟ้าจากสุพรรณ
ใช่ครับ
นะครับวันนี้ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับขอขอบคุณนะครับคุณหนุ่มนะครับเจ้าของรถนะครับที่มาจากสุพรรณ
ครับคุณครับ ครับ
นะครับแล้วก็ให้เราได้สารเต็มที่เลยเขาบอกว่าเอาเลยครับตรงไหนไม่ดีก็จัดการเลยอันนี้แหละก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความไว้วางใจ
ใช่ ใช่เราก็พยายามทำให้ดีที่สุด
นะครับ ใช่ทุกอย่างก็อัปเดตให้ดูนะครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่ติดตามชมนะครับเบอร์โทรติดต่อผมอยากทำรถนะ
ครับ
0841441991 ครับ
ครับ 0919156545 ครับ
ใครอยากชมตัวจริงนะครับไปชมได้ที่สุพรรณนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
Go Body Shop Go Body Shop Go Body Shop Go Body Shop.